ครับสำหรับชุดนี้นะครับก็จะเป็น มอเตอร์ชุดมอเตอร์คันเร่ง control สามชิ้นนะครับก็คือคันเร่งไฟฟ้าเป็นคันเร่งคันเร่งเท้าเหยียบนะครับใช้เท้าเหยียบตัวนี้จะเป็นรุ่นกันน้ำนะครับเท้าเหยียบแล้วก็จะเป็นระบบแม่เหล็กนะครับแม่เหล็ก ตัดสัญญาณกับตัว เซ็นเซอร์ภายในนะครับเพื่อเร่งเร่งไฟฟ้าเพื่อเอาสัญญาณไฟเข้าไปที่มอเตอร์นะครับ ไปเข้าที่ปลั๊กของคันเร่งมอเตอร์คันเร่ง control นะครับ control นะครับในชุดนี้มีคันเร่งมีมอเตอร์มี control นะครับ เดี๋ยวเรามาดูมอเตอร์นะครับมอเตอร์สภาพมอเตอร์คือเป็นแบบนี้เลยนะครับ มอเตอร์ใหญ่นะครับ เพลาอยู่ที่สิบห้ามิลนะครับเป็นเนื่องจากเป็นมอเตอร์รอบจัดนะครับเพลาจะเล็กแล้วก็เป็นเพลาแข็ง นะครับ แล้วก็ ตัวมอเตอร์น้ำหนักอยู่ประมาณสิบห้ากิโลกรัมนะครับ ให้ดูโดยรอบนะครับนี่นะครับ เราจะพลิกให้ดูนะครับ นี่นะครับ มี ใบพัดพัดลมอยู่ด้านหลัง นะครับตัวนี้ ก็เป็นมอเตอร์ สามพันห้าร้อย วัตต์ที่ได้กำลังแรงม้าอยู่ที่ สี่จุดหก แรงม้านะครับ สี่จุดหก แรง นะครับ สี่จุดหก แรงม้านี่ก็ สามารถนำไปทำมอเตอร์ไซค์ ได้แล้วนะครับ สี่จุดหก แรงม้า การต่อสายก็จะให้เข้าไปดูในเว็บนะครับลิงก์ด้านล่างของ YouTube นี้หรือว่าเข้าไปที่หน้าเว็บก็ได้นะครับไปดูคำว่าดูการทดสอบที่นี่นะครับดูการทดสอบที่นี่ของมอเตอร์ชุด สามพันห้าร้อย วัตต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ ชุดนี้นะครับเราก็มีเป็นสามชิ้นชุดสามชิ้นที่เราจัดมาก็คือมีตัว control ตัวนี้นะครับ control brushless หนึ่งตัวนะครับ มอเตอร์หนึ่งตัวนะครับมอเตอร์ตัวนี้ตัวใหญ่ๆนี่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็คันเร่งเท้านะครับคันเร่งเท้าอีกหนึ่งอันหนึ่งนะครับ ก็ ทั้งหมดก็มีอยู่เท่านี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการนำไปใช้งาน ก็ ถ้าต้องการดูการทดสอบก็เข้าไปคลิกลิงก์ด้านล่างนะครับ